พี่โชคหลับต่อได้อยู่ จะให้พี่โชคช่วย
พี่โชคต่อหลับต่อเลยครับ
อ๋อขออภัย
แสดง แนวความคิดเห็นในเรื่องเพลงไม่ใช่เพลงนะพี่เอาเป็นเรื่องที่ว่ามันมาจากเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องแมนชั่นเนี่ย
ผีผู้หญิง
ขอไม่ร่วมวงสนทนานะเพลงอะไรยังไง
ครับประมาณนั้น ได้ได้ได้พี่ได้
เอาไว้ก่อน มาคุยเรื่องผีดีกว่า คือการเจอผีแล้วเห็นจะจะ มันน่ากลัว น่ากลัวสยอง สิ่งที่ตามมาจากการเห็นถ้าเป็นผีไม่เป็นมิตรก็จะคิดต่อว่ามันจะมาทำอะไรเราใช่ไหม
อืม
แค่เจอผี คลานมาบนเพดาน ฝ้าเพดานหัวผมห้อยลงมาเนี่ย โอ้โหใช่ไหม
เรื่องนั้นน่ะน่ากลัว
หรือไอ้
แล้วนั่นหลอนเลยแหละ
จุกที่เดินห้อยหัวมานะ
หลอน
แล้วก็ตอนเด็กอันนี้คือส่งท้ายปีนะจะรวบรวมเรื่องหลอนๆที่ผมเคยเล่าไปนะสั้นๆที่ชีวิตผมเคยเจอเนี่ย จะ บอกได้ทุกคนว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้แต่งนิทานหรือโกหกนะครับ แล้วก็จะมีผีที่เป็นนางรำเหมือน ลิเก นะครับ มาอยู่ตรงพัดลมตัวใหญ่ๆที่มันใหญ่ๆมี3ใบพัดหมุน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 นะ ก็จะมีการแบบห้อยโยกไปโยกมา อันนี้ตายหลอนตายเฮี้ยน ต้องขออโหสิกรรมทุกผีทุกตัวตนทุกท่าน ก็ไม่รู้ไปผุดไปเกิดหรือยังแต่ผีบางตนถ้า ยัง คิดไม่ได้ จิตยังไม่หลุดจากพันธนาการความเครียดแค้น มันก็อยู่ตรงนั้นเนาะ มันจะมีวาระของมัน นอกจากเจอคุณมีบุญมากๆชีวิตผมตอนเด็กชั้นประถมเคยเจอผีที่บอก อันนี้ไปวัดที่ราชบุรีนะเท่าที่จำได้นะ แล้วก็ เป็นศาลาแบบ ไม่ใหญ่มาก กว้างน่าจะสัก15เมตร10เมตร ยาวประมาณสัก10กว่าเมตรนิดๆครับ เป็นอะไรที่คับแคบไม่เหมือนวัดอื่น ก็คือจะบอกว่าที่วัดนี้เขาก็ มีงบสร้างไม่มากแล้วก็ญาติโยมก็ทำบุญไม่มากมันจะเล็กๆเคยเจอ เล่นดนตรีไทยไปว่าเอ๊ะ มีเสียงแอก แอก แอกเสียงอะไรวะ ก็มองพยายามหาต้นเสียง พอมองไป ปึ๊บ เจอ แต่งเหมือนนางรำลิเก นะ นางรำลิเก ห้อยขาห้อยตัวอยู่บนพัดลมนั่นนะ พัดลมอยู่สูงนะ เพดานนี่คิดว่าไม่ต่ำกว่า โอ้สูงมากสูงมากมันเป็นแบบ เป็นศาลาวัดอะนะ ไม่ใช่เป็นสารวัตรนะครับเป็นศาลาวัด สูงสูงเกินแบบ เอาเป็นว่าที่มันห้อยลงมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า6 เมตรแล้วกัน ค่อนข้างสูง แล้วก็ก้านยาวๆก็ขึ้นไปอีกนะ ขึ้นไปอีก ซึ่งวัดนี้ก็เป็นอะไรที่ผมก็จำแม่นนะ วันนั้นก็ไปแบบ คือตกประมาณสัก ไปถึงบ่ายๆแล้วพวกผมก็จะรอจนถึงเวลาเล่นดนตรีไทย นะครับ เอ๊ะแต่วันนั้นไม่เหมือนมันเหมือนไม่ใช่งานศพ มันเป็นงานอะไร นึกก่อนเลยว่างานศพเดี๋ยวนึกก่อนนะมันนาน มันจะมีบางงานนี่เขาเจ้าภาพเนี่ย คือการไปเล่นดนตรีไทยนี่บางครั้งไม่ใช่งานศพอย่างเดียวนะ เจ้าภาพจ้างไปเล่นถวายก็มี ถวายเจ้าถวาย เบื้องบน หรือเขาแบบอาจจะ โชคดีขายที่ได้ถูกหวยรวยเบอร์อะไรเงี้ย นะครับ นี่ที่ผมกำลังระลึกว่าเอ๊ะศพตั้งอยู่ตรงไหน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าพวกผมจะนั่งอยู่ด้าน ข้างหน้า แต่บางครั้งศพก็มีตั้งตรงกลางแต่มันบางวัดทำสถานที่แปลกๆนะแปลกๆ ก็เท่าที่นึก แต่เหมือนศพวันนั้นเหมือนยังไม่มาพวกผมเล่นก่อน มันคล้ายๆกับเขาจ้างมา เล่นแก้บนหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะจะประมาณนี้นะ ก็ พอผมได้ยินเสียงแอกๆผมก็พยายามมองหน้าเพื่อนฝูง ในทีมงานในกลุ่มนักดนตรีไทยนะว่า มีใครได้ยินเหมือนผมไหม ตอนแรกก็เหมือนจะยังไม่ค่อยมีใครได้ยินสักพักหนึ่ง เริ่มได้ยินกันเยอะ แล้วมันน่ารำคาญ นะ แอก แอก แอก
เสียงอะไรอ่ะ
แอก
เฮ้ยมันเสียงเฮ้ย
คุณสมชาติเงียบก่อนเดี๋ยวไม่น่ากลัว นะเดี๋ยวใส่ซาวผีก่อน ก็
เดี๋ยวผมต่อจากพี่โชคนะฮะพอดีนึกได้แล้วแต่พี่โชคเล่าต่อก่อน
ตอนนี้
เล่าต่อ ครับ
ก็ปรากฏว่า ผมก็พยายามตามหาต้นเสียง
สมชาติเธอเป็นส
มองขึ้นไป
มชาติ
ตกใจ
ฉันรู้นะว่าเธอเป็นสไปเดอร์แมน
ผมเจอ นางรำซึ่งแบบ กระเซอะกระเซิง แต่ก็มีเหมือนผ้าถุง เสื้อผ้านางรำ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมีชฎาด้วยนะ แต่แบบ แต่งตัวเหมือนไม่เรียบร้อย อย่าเปิดเพลงอย่าเปิดเพลงอย่าเปิดอะไร ตอนนี้ก็ปรากฏว่า สิ่งที่ รับสัมผัสก็คือตกใจ มันเหมือนเป็นอะไรที่เหมือนอีเพิงเนี้ยโดยประมาณนะเปรียบเปยนะเปรียบเปย ตาเขาแดงก่ำ แล้วที่จำได้เหมือนมีรอยเลือดไหลออกจากตาด้วยนะ น่ากลัวสองข้าง ตอนนี้ผมก็มองไป ผมก็ ส่งกระแสจิตก่อนตอนแรกเขายังเอ็ด เอ็ด เอ็ดเสียงดังพัดลมโยกเยกเลยนะ แล้วเพื่อนๆก็เริ่มได้ยิน เอาสิตอนนี้หลายคนเห็นก็ตกใจกัน เฮ้ย ผีหลอก แล้วก็ผมนึกใจ ผมส่งกระแสจิตว่าจะมาทำกวนทำไมมันน่ารำคาญ น่ารำคาญนะ เขา ไม่ได้ห้อยหัวมีทั้งห้อยขาก่อนตอนแรก แล้วก็มีห้อยหัวเนี่ยแล้วก็มองมาแบบ หน้าตาน่ากลัว เหมือนแบบ จะบอกว่าไงเหมือนคนสติแตกอะ เหมือนผีบ้าใช้คำว่าผีบ้าแล้วกัน ตอนนี้ผมก็พอส่งกระแสจิตสวดมนต์แล้วก็ยังอยู่ ทุกคนในวงเริ่มเห็นผมก็เลยบอกว่า พี่ ทำไมพี่ต้องมา แบบ มาป่วนนะ มากวนด้วย เสียงมันรบกวนตอนพวกผมเล่นดนตรีไทยไง แล้วพอพักเบรกแล้วก็ยังทำเสียงอีกพัดลมก็สั่นไปสั่นมา ตอนนี้พอจะเปิดเนี่ย มันเปิดไม่ได้ แล้วผมอะ มีอยู่ตอนหนึ่งผมก็พูดไปบอกว่า ก็พูดกับเขาดีๆก็สวัสดีเขานะ พี่ครับทำไมพี่ต้องมาอยู่ตรงพัดลม เขาก็มองมาชี้หน้า มึง เหมือนประมาณเป็นผีอารมณ์ไม่ดีอันนี้ผมถ่ายทอดนี่อาจจะมีบางส่วนอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันนานนะแต่เท่าที่จำได้ประมาณนี้ว่า กูจะฆ่ามึง อะไรเงี้ยแล้วก็จะว่าอะไรมาเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าว่าอะไรบ้าง แต่เป็นเชิงแบบ ไม่เป็นมิตรเลยโอ้โหตกใจ แล้วนึกในใจเฮ้ย เราจะมาทำร้ายจะมาฆ่าทำไม จะมาฆ่าผมทำไม ผมก็กลัวเหมือนกันนะกลัวในที่ที่กลัวเพราะว่าอะไร ที่กลัวเพราะว่า เอาสิผมก็นึกในใจอดีตชาติ ผีตนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรกับผมป่ะผมเคยฆ่าเขาไว้ไหม แต่พอมาชาติเนี่ยมันไม่น่าจะใช่อะเพราะผมยังเป็นเด็กอยู่เลยผมไม่เคยเจอเขาอะนะครับ ตอนนี้ก็มีการแบบมันร้อนอากาศร้อนอบอ้าวเปิดพัดลม เอาสิดวงนี้ไอ้พัดลมอันนี้มันอยู่ห่างจาก ตรงดนตรีไทยสมมุติว่านั่งเล่นกันเนี่ยสมมุติว่าโต๊ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะห่างไปประมาณสักไม่กี่เมตรเองนะ ก็จะเปิดพัดลมให้ระบายอากาศมันร้อนตอนนั้นเป็นน่าจะเป็นฤดูร้อนเลยร้อนอบอ้าวหรือฤดูฝนไม่แน่ใจแต่ร้อนวันนั้นร้อนมาก ก็มีการเดินไปเปิด ปรากฏ มันก็ หมุนไม่ค่อยเร็วเหมือนมีปัญหาหมุนหมุนไปสักพัก ดับ ไฟก็ไม่ได้ดับแต่พัดลมดับ ตอนนี้ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเช็คเรื่องเปิดพัดลม พอไปเช็ค เอ๊ะมันก็เปิดอยู่นะ ก็ลองปิด ก็ลองเปิด เอาเดี๋ยวพอเปิดบางครั้งก็ไม่ติดนะแต่บางครั้งก็เปิดปุ๊บติดพัดลมค่อยๆหมุนต่อ หมุนต่อแต่หมุนแบบแปลกๆควงไปควงมา เป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ดับ หมุน แล้วก็เดี๋ยวก็ดับ ไม่ยอมติดเหมือนจะเริ่มเร็วเริ่มเร็วเร็วดับ ได้ยินเสียงผีมันบอกประมาณว่า กูจะไม่ให้เปิดอะไรประมาณนี้นะ กูจะให้พวกมึงทรมาน เป็นทุกข์ ก็ตกใจ แล้วก็ในวงก็เริ่มแปลกตกใจแปลกใจตกใจ เริ่มกลัวกันนะครับ เอาสิ รู้สึกวันนั้น ครูมาแล้วก็กลับอยู่แต่พวกผมหรือครูก็มา ครูก็เฮ้ย ผมคงก็พยายามหาแนวร่วมว่าใครเห็นเหมือนผมไหมเห็นผีไหมก็พยายามถาม หลายคนก็พยักหน้า พยักหน้าสุดท้าย จะเป็นที่รู้กันในวง ครูส่งผม นะ เป็นตัวแทน ปราบผี ก็บอกเฮ้ย นิกเนมผมไม่ขอพูด ช่วยบอกเขาหน่อย เหมือนบอกให้เขาแบบ อย่ามารังควานอย่ามากวนอะไรเงี้ย นะ คือตอนเนี้ย ในศาลามันก็ยังไม่ค่อยมีคนมา แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เห็นอะไรมันก็จะเริ่มหายไปกลัว แล้วก็มองว่าเฮี้ยนมากเฮี้ยนจริงๆนะที่นี่เฮี้ยนสุดๆตั้งแต่เด็กๆเล่นดนตรีไทยมาที่นี่ จะบอก เป็นอะไรที่ผีเฮี้ยนแหละ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไร ช็อก เรื่องราวช็อกให้ฟัง
ครับพี่โชคผมขออนุญาตต่อนะฮะ
ได้ยังไม่จบเดี๋ยวรอแป๊บนึงยังไม่จบ
คือเรื่องดนตรีไทยนี่แหละ
ยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งต่อยังไม่จบ
แล้วคราวเนี้ยมัน เอาอย่าอ่านเพลงต่อ
ตอนนี้ก็ปรากฏว่า ผมก็ ไปตามพระ ก็ถามว่า หลวงพี่ วัดหลวงพี่เนี่ยมีผีเปล่า เนี่ยในศาลาเนี่ย ท่านก็จะมาไม่มีอะไรไม่มีอะไร ปกติดี ผมก็ถามศาลานี้จัดงานบ่อยไหม ก็จัดอยู่นะ จัดอยู่ แต่ก่อนผมมานี่รู้สึกว่าจะล้างลางานไป หลายอาทิตย์อยู่ นะครับ พอ สิ่งที่ผมเห็นน่ะ ผมถามเขานะ และสิ่งที่เขาว่ามาพูดเขาจะพูดลั่นศาลาเลย มึงฆ่ากู มึงทำให้กูทรมานตายด้วยความทรมานมากเจ็บปวด บอกเลยก็ได้ ผีนางเนี่ย เหมือนเป็นนางรำเนี่ยลิเกเป็นลิเก โดน ข่มขืนและฆ่าตาย นะครับ แล้วเขาเฮียน เขาเหมือนตายตาไม่หลับแล้วแค้น ประมาณนี้ หรือ มีคู่อริอยู่ตอนมีชีวิตอะแล้วก็เหมือนจะบอกว่าคุณจะฆ่ามันทุกคน ใครที่เคยแบบไม่ดีกับเขา เคยทำร้ายเขา ผมก็ไม่รู้ในเรื่องลึกๆนะว่าทางกายทางใจหรืออะไรไง ผมตอนนั้นเป็นเด็ก ก็พยายามบอกเขาว่าพี่ อโหสิกรรมเหอะ อย่าแบบทำร้ายใครเลย แล้วโอ้โหเขาดูแบบ จะบอกว่าไงดี มันก็น่าสงสารแล้วก็น่ากลัวนะ เคยดูหนังผีที่เขาแต่งแบบหนังลิเกที่แบบน่ากลัวมากๆไหมประมาณอย่างนั้นเลย กระเซาะกระเซิงเหมือนแบบโดนทำลาย นะมีเลือดมีอะไรด้วยนะ แล้วเท่าที่ผมจำได้มันเหมือนจะมีเหมือนหยดเลือดหยดลงมาด้วยนะเท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่จำได้เอาเป็นงี้มันนานตั้งแต่ชั้นประถมนะ40 กว่าปีก่อน ปรากฏ หลังจากนั้น พัดลมอันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะ ปิดมันพอพวกผมจะเปิดมันก็ปิดเอง นะ สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยไว้นั่งกันร้อนๆอย่างเงี้ยนะเล่นดนตรีไทยร้อนๆไป เหมือนน่าจะ มีศพ ตั้งอยู่ด้วยมั้ง อันนี้นึกก่อนนะ พอตกเริ่มค่ำ มันก็มี คนเริ่มมา ร่วมในงาน ก็มานั่ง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 กัน สิ่งที่ ไม่คาดคิดก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่ง วัยกลางคนได้ เดินเข้ามา นั่งใต้พัดลม มันมีเก้าอี้ผมก็พยายามบอกนะว่าอย่านั่งอย่านั่งตรงนี้มันอันตราย ข้างบนเนี่ยพัดลมมัน ตอนที่ปิดไปแล้วนะ เหมือนมันปิดเองได้แล้วมันก็ หมุนบ้างเดี๋ยวก็เอียงไปเอียงมาบ้างมีเสียงดังด้วย ผมก็เลยไม่อยากให้คนต่อจากนั้นมานั่ง ปรากฏ ผีเนี่ย เหมือนเขาพูดก่อนเลย มาแล้วมึงมาแล้วกูจะฆ่ามึง แล้วก็พูดด่าอะไรเนี่ย น่าจะรู้จักชื่อเลยนะแต่ผมจำไม่ได้แล้ว อีอะไรเงี้ยนะอีจุดจุดจุด มึงทำกูไว้อะไรต่ออะไร ตอนนี้ใจผมตอนแรกผมคิดว่า คู่อริเขาน่าจะเป็นผู้ชายนะ ที่ฆ่าเขาหรือข่มขืนหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พอมาคิดหลังจากนั้นนะ คนนี้อาจจะเป็นคนบงการ และอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมกระทำ ปรากฏมาถึงนั่งไม่นาน มันมีช็อตที่น่าตะลึงแล้วก็หวาดเสียวคือ จู่ๆพัดลมมันเนี่ย มันหล่นลงมา ตรงกลางหัวผู้หญิงที่มานั่งตรงนั้นพอดีเป๊ะเลยนะ คิดว่านะในความรู้สึกผมนะคิดว่าเขาตายนะ มันสูงอะสูงไม่ต่ำกว่า6 เมตรเลยอะไรเงี้ยเคยเห็นใช่ไหมไอ้พัดลมที่เป็น มีใบพัดเราหัวเป็น ใหญ่ๆหมุนๆนะ ใบพัด3ใบพัด แล้วก็นอกจากมัน จะมีตัวมันก็หนักนะหนักพวกนี้หนักนะ มันก็มีที่ก้านน่ะก้านที่แขวนกับข้างบนน่ะด้วยนะ ยาวอีกก็ยิ่งหนักอ่ะเป็นเหล็กอ่ะ ห้อยลงมายาวๆอ่ะ ซึ่งวัดนี้ก็สร้างแปลก ผมว่ามันผิดหลักการยังไงชอบคน มันไม่น่าจะห้อย ยาวขนาดนี้ สุดท้ายผมก็วีดว่ายกระตูตกใจกันใหญ่ ผมก็โห มัน สะเทือนอารมณ์ หดหู่ใจเศร้าอย่างเงี้ยบอกไม่ถูก เนี่ยที่เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นวัดที่ราชบุรีนะจังหวัดราชบุรี ผมเป็นนักดนตรีไทยนะก็ เล่นตั้งแต่8 ขวบอายุ ครับจนถึง11 ขวบ นะประมาณนี้ เรื่องก็จบประมาณนี้
ครับครับจบแล้วพี่โชคเดี๋ยวผมขอต่อนะ ขออนุญาตต่อนะครับ